สวัสดีครับ DC Collectible DC Comics Icon นะครับ ก็เป็นซีรีส์แรก ออกช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ในที่สุดก็ส่งมาถึงประเทศไทยนะครับ ช่วงกลางเดือนกว่าจะมาถึงก็ช่วงธันวาแล้วนะครับ ชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นการปฏิวัติจุดขยับของค่าย ดี ซี นะครับ ก็คือปกติ figure ดี ซี เนี่ยจะขยับน้อยมากนะครับ ก็ขยับได้แค่หัวกับแขนนะครับ ส่วนขาก็ขยับไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะครับ จนแฟนๆฝรั่งเขาก็แซวกันว่าเป็น stage figure นะครับ ไม่ใช่ action figure มันจะมาทำช่วงดีๆก็ช่วงอ่าอ่าช่วง figure จากเกม Batman Arkham Arkham Knight นะครับ ที่เหลือก็ยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ย ดี ซี ก็เลยออกชุดนี้มาเลยครับ ตอบสนองความต้องการคือเป็น Action Figure ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขยับได้เยอะมาก แต่เป็นสเกล หก นิ้วนะครับ ต่างจากเดิมที่เป็นสเกล เจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งฝรั่งเนี่ยก็จะมีทั้งถูกใจแล้วก็ผิดหวังนะครับ ก็คือแฟนๆที่เก็บมาช้านานเขาจะเก็บสเกล เจ็ด นิ้วกัน แต่พวกพวกกรุ๊ปถ่ายรูป พวกกรุ๊ป actionfigure เนี่ยเขาเฮมาก เพราะว่าจุดขยับเนี่ยเรียกได้ว่าเทพมากขยับดีนะครับ และงานสวยกว่า actionfigure สเกลเดียวกันมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรียงตัวเลยนะครับ ก็มาดูตัวแรกกันก่อนนะครับ ตัวแรกผมก็เลือกแบทแมนเป็นตัวแรกแล้วกัน สิ่งที่ให้มานะครับก็มีอ่า Batarang สองอัน Grapple Gun หนึ่งอันพร้อมมือนะครับ แล้วก็มีมือแถมอีกสองอัน เดี๋ยวค่อยแกะให้ดูทีหลัง มาดูจุดขยับทั่วไปก่อน อันนี้คือแบทแมนนะครับ หัวก็หมุนได้ทั่วไปเป็นบอลเป็นบอลนะครับ หน้าก็ประมาณนี้หน้าก็แก้มก็ผอมๆ กล้ามก็กล้ามกล้ามก็ทำออกมาได้พอใช้ได้ หัวไหล่เป็นบอลนะครับ ไบเซปหมุนได้ ศอกเป็น double joint นะครับ ก็งอได้แบบนี้ ข้อมือหมุนได้แล้วก็ก็งอข้อมือได้ลองงอก่อนได้แค่ไหนวะ ก็ได้เท่านี้นะครับ ผมรู้สึกเหมือนมันจุดขยับพอๆกับ Marvel Legends นะครับ ต่อมาก็ผ้าคลุม ผ้าคลุมเป็น soft ยางครับ เปิดได้จนเกือบถึงคอ ต่อมาใต้ราวนมเป็นจุดขยับใต้หน้าอกนะครับ หมุนได้ แล้วก็จะมีจุดขยับตรง เรียกว่าอะไร ตรงต้นตะโพก ก็จะงอได้อีกรอบหนึ่ง ลองงอหงายออก ก็หงายออกได้เยอะเหมือนกัน ต่อมา ต่อมาเอว เหมือนเอวจะหมุนไม่ได้ ก็คือไปหมุนใต้ราวนมแล้วนะครับ ก็เลยเขาเลยไม่ทำให้เอวหมุนแล้วมั้ง ต่อมาน่องขาก็กางได้ เยอะมากนะครับ เหมือนต้นขาจะหมุนไม่ได้ หมุนไม่ได้จริงๆ แล้วก็คือต้นขาเป็นบอลแล้วก็จบ หมุนหมุนตรงต้นขาไม่ได้ เข่าเป็น double joint นะครับ แล้วก็ บูทหมุนได้ ข้อเท้างอได้ แล้วก็หมุนได้ด้วยก็คือเป็นบอลนั่นเอง หมดแล้วจุดขยับ ตอนแรกแอบนึกว่าต้นขาจะหมุนได้ซะอีกเนี่ย ไม่ได้ ทีนี้เนี่ย อ่า แล้วมัน ต่างจากเดิมยังไง เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับ อันนี้คือ อ่า ดี ซี Direct นะครับ ยุ่งรุ่นเก่า ของก่อนปี ช่วงปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นสเกลเจ็ดนิ้ว ก็จะสูงต่างกันพอสมควร แต่ว่าจุดขยับก็เนี่ย ก็จะมีแค่แขนกลางได้ งอศอกได้ หมุนมือ หมุนหัว ที่เหลือก็ขาก็ได้แค่หน้าหลังได้แค่นี้ครับ ดี ซี Direct จะเป็นแบบนี้เกือบทุกตัวนะครับ แต่ของใหม่เนี่ยก็เลยก็ขยับได้เยอะมากนะครับ นี้ อ่า เทียบไปดูอันนี้ Mattel นะครับ Mattel ทำสเกลหกนิ้ว เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าหกนิ้วของ Mattel ก็ก็ยังสูงกว่า สเกลหกนิ้วของ ดี ซี Icon นะครับ ทำไมมาทัดก่อน ลองวัด ลองวัดให้ดู ของ Mattel เนี่ยก็จะสูง มันสเกลหกนิ้ว แต่เอาเข้าจริงก็สูงหกนิ้วครึ่งครับ ดูไอคอน ไอคอนก็สูงแถวๆหกนิ้วครับ ห้านิ้วกว่าหกนิ้วพอดีนะครับ แล้วก็ลองเทียบกับ Figuarts สูงกว่า Figuarts นิดหน่อย แต่จริงๆอาจจะเอามาเทียบกันยาก เพราะว่า Figuarts ของญี่ปุ่นบางทีบางตัวก็สูง แต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ ก็จบสำหรับแบทแมน เอ้ยยังไม่จบ มีอาวุธนี่หว่า ก็มีอ่า แบตเตอร์แรงมันจะถือได้ยังไง ก็คือมือตอนนี้ถือแบตเตอร์แรงไม่ได้นะครับ เขาเลยมี มีมือมาให้สองอัน ก็เป็นมืออย่างนี้นะครับ ถืออุปกรณ์มาก่อน ก็ ถือได้ไหมวะ ก็น่าจะพอจะถือได้ก็คีบอย่างเงี้ยครับ ก็พอจะถือได้ ต่อไปไอเทมเบอร์สุดท้ายก็เนี่ยครับ grapple gun ปืนยิงตะขอแล้วก็เอาไว้ใช้ไต่นะครับ อันนี้ถือด้วยมือเป็นมือซ้าย ลองดึงมือดู ก็ดึงมือไม่ยากเท่าไหร่ จึ๊บใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ก็เนี่ยเขาก็เป็นตะขอ ก็ทีนี้ก็จะดีเพราะเวลาเราเล่นมันก็อาจจะมีแบบ โหนตัวโรยตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นแบทแมนโรยตัวได้ ก็เป็นอันจบสำหรับแบทแมนนะครับ ตัวที่สองนะครับคือเดดแมนนะครับ เดดแมนเนี่ยคนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยรู้จัก คนทั่วไปน่าจะรู้จัก ซูเปอร์แมนแบทแมนแล้วก็แค่วันเดอร์วูแมนนะครับ ส่วนตัวอื่นอาจจะไม่ค่อยรู้จักนักนะครับ ฮีโร่เดดแมนเนี่ยก็จะเป็นเขาก็ชื่ออ่าบอสตันแบนครับ ก็คือเป็นคนตายนะครับ ไม่มีร่างกายแล้วมีแต่วิญญาณนะครับ ก็จะไปสิงร่างชาวบ้านเขานะครับ แล้วจะควบคุมร่างนั้นได้ ก็คือเป็นผีนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย มาดูเลยนะครับว่า figure มัน เป็นยังไงนะครับ ก็ ดู ของแถมก่อน มีมือเปลี่ยนสองอันก็เป็นมืออ้านะครับ เป็นมืออ้า ผมก็เรียกว่ามืออ้ากับมือกำนะครับ มืออ้ามันจะจับอะไรสักอย่าง แล้วก็มือกำ อันนี้เป็นมืออ้า แถมมาให้สองอัน จากนั้นก็ <laughs> อันนี้ก็เป็น อ่า เป็น soft นะครับ soft เป็นเหมือนยางนิ่มๆใสๆ ก็คือเป็นวิญญาณนะครับ เป็นไปสิงร่างใครก็จะแบบมี มีแบบเป็นวิญญาณครอบไปอย่างนี้ เนี่ยครับ ปุ๊บ โดน โดนสิงแล้วนะครับ อันนี้ อย่างนี้คือโดนสิงแล้ว เก็บไปก่อน <laughs> ดู figure เลยนะครับ โอเคแกะมาแล้ว figure ก็จะมีปกคอเสื้อใหญ่ๆบางหัวนะครับ แล้วก็ ดูหน้านะครับ หน้าก็ทำมาดีมาก มีหนงมีโหนก หัวหมุนได้ พยักหน้าได้นิดหน่อยนะครับ กลางไหล่ กลางไหล่ได้ ไบเซปหมุนได้ศอก งอได้เป็น double joint แต่ก็งอได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ข้อมืองอได้ งอได้แล้วก็หมุนได้ แล้วก็ดึงได้ด้วย ได้ไหมเนี่ย มันต้องได้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกัน <laughs> มาดูช่วงอกก่อน ใต้อกเหมือนแบทแมนเลยครับ ก็คือหมุน อกใต้อกจะหมุนได้หนึ่งรอบ แล้วก็จะมี มีตรงอะไรนะ เรียกไม่ถูก ก็ทำให้แอนได้นะครับ ก็คือมีจุดขยับตรงเหนือสะโพก แต่ตรงจุดขยับตรงเอวไม่มี เหมือนกับแบทแมนเลย ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น body เดียวกัน เป็น body มาตรฐาน แบบใหม่ คือจุดขยับที่เอวไม่มีแล้ว แต่จะมีใต้ราวนมแทน แล้วตรงช่วงท้องก็จะมีจุดพับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุด พับหน้าไว้หน้าหลังได้นะครับ ต่อมาน่องกลางได้ เยอะมาก ส่วนเว้ามันเหมือนทำมาดีขึ้นนะครับ ก็จะเป็น เป็นบอลจอยที่ขานะครับ ตรงต้นขาจะไม่มีจุดขยับเหมือนกับพวกฮัสโบนะครับ ทำให้หมุนตรงน่องไม่ได้ เอ๊ะ ต้นขาไม่ได้ เขาเป็น double joint น่าจะ body เดียวกับแบทแมนนะครับ เท่าที่ดู ข้อเท้าเหมือนเดิมงอหน้าหลังหมุนได้ จบสำหรับเดดแมนไวมาก ตัวนี้คือ Green Arrow นะครับ ก็เป็นอีกตัวที่ฝรั่งเขาฮิตกันมากนะครับ เพราะว่างานมันทำมาออกมาใช้ได้นะครับ มันจะดูรูปร่างแบบคลาสสิก มีหนวดมีเคราเป็น Green Arrow มาก่อน มันจะแก่ๆอย่างเงี้ยครับ มาดูของแถมกันนะครับ ของแถมก็จะมีลูกธนูนะครับ ลูกธนูก็มีสี่ดอกนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นดอกละสอง สองดอก เดี๋ยวลองแกะดูดีกว่า ไม่ค่อยแน่ใจ จริงๆด้วยนะ มันก็จะเป็น อ่า เป็นดอกเดียว แล้วก็ดอกคู่ คือ Green Arrow เนี่ยใน comic มันจะยิงหลายๆดอกพร้อมกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยลอง มันก็เลยทำมาเป็น เป็นดอกคู่แล้วก็ดอกเดี่ยว เผื่อเราอยากจะเล่น แบบให้มันถือหลายๆดอกยิงอะไรเงี้ย จะได้เท่ๆนะครับ ทีนี้มาดู option ต่อมาก็จะมี อ่า มีคันธนูยาวๆหนึ่งอัน แล้วก็มือเปลี่ยนสองอันนะครับ ก็เป็นมือเปลี่ยน ผมรู้สึกว่ามันจะแถมมือให้ทุกตัวแล้วนะครับ ของไอคอน ก็จะมีมือเปลี่ยนให้ อย่างน้อยหนึ่งคู่นะครับ มือขวาเป็นมือเกี่ยว มือขวาจะเป็นมือเกี่ยวอะไรนะ ลูกศรนะครับ ส่วนมือซ้ายก็เป็น เป็นมือจับ ชูนิ้วชี้ออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ เหมือนกับเอาไว้เกี่ยวสายหรือทำอะไรสักอย่างนะครับ นี่ครับ มือ ก็เอาปลายลูกศรเนี่ยแทงเข้ามาที่ง่านิ้วได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จบไปก่อน ต่อมาคันธนู คันธนูเป็นพลาสติกยาวสีน้ำตาลเหมือนกับเป็นไม้นะครับ แต่เป็นพลาสติก มีเดือยหนึ่งจุดยื่นออกมา แล้วก็สายนี่ก็จะเป็นสายเป็นได้นะครับ เด้งได้ด้วยนะทำออกมาดีมากนะครับ อ่า ต่อมาก็ตัว figure อันนี้ตัว figure นะครับ ดูชัดๆ โอเค นี่คือตัว figure จะมีปลอกซองธนูเดี๋ยวลองขยับดูก่อนขยับไม่ได้ สายหนังขยับได้นิดหน่อย เท่าที่ดูเป็นการติดกาวตรงตรงจุดเข็มขัดนะครับ แล้วก็ตรงเข็มขัดตรงนี้ด้านหน้ากับด้านหลัง ร้อยข้ามมานะครับ ที่เหลือก็ขยับอะไรไม่ค่อยได้ เดี๋ยวมันขาด ซองธนูเป็นมีโหวโหวมันจะโบโบนะครับ เอาไว้ใส่ลูกธนูทั้งหมดที่ตะกี้มันให้มา ก็ใส่ครับ เราก็ใส่เข้าไปมันจะได้ไม่หายนะครับ คือเวลาเราแกะออกจากกล่องแล้ว มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเก็บเข้าไปในกล่อง บางทีมันก็อยากเล่นบ่อยๆ เราก็จะ ถ้าอาวุธมันเก็บไปในตัว figure ได้เลยเนี่ยมันจะดีมาก เพราะมันจะได้ไม่หาย ถ้าเรามีสักห้าตัวสิบตัวอาจจะไม่หาย แต่ถ้ามีเยอะมากๆเนี่ยมือเท้าเนี่ยมันจะปนกันไปหมดแล้วอาจจะหาไม่เจอนะครับ มาดูตัว figure ก่อน hood hood เป็นยาง เปิดได้เห็นหัว Green Arrow ข้างในนะเป็นหัวกินเกียนมีหนวดยาวมากนะครับ เดี๋ยวลองขยับดูก่อน เงยหน้าก้มหน้าหมุนได้ โอเค เอา hood ใส่คืนไปก็คือออกแนวโรบินฮูดนะครับ ไหล่เป็นบอลเหมือนกันทุกตัว ผมดูแล้ว body เหมือนกันหมดเลย ก็ไหล่เป็น ball biceps มีศอก double joint ข้อมืองอได้หมุนได้ เหมือนกันหมดทุกตัวเลย ด้านบนของใต้ราวนมหมุนได้ แต่ก็ต้องระวังสายเดี๋ยว ถ้าบิดมากไปสายขาดแน่ครับ ผมรู้สึกว่าไอ้ไอ้ซองธนูมันมันแทงล็อกกับเนื้อไม่ใช่เนื้อ ก็เรียกว่าส่วนส่วนหน้าอก มันไม่ได้ลอยไปตามสายสายหนังนะครับ เดี๋ยวลองก้มดู ก้มได้เยอะมาก เหมือนกับตัวอื่นๆ แต่ว่าเวลาเวลาแอ่นมันจะติดปลอกธนูอีกแล้วนะครับ เนื่องจากมันหมุนไปซ้ายไปขวามากไม่ได้ เพราะว่าติดสายลังก็ทำให้อาจจะท่าเธออาจจะน้อยกว่าชาวบ้านเขาหน่อย ต่อมาตรงชายเสื้อเป็นเป็นซอฟต์นิ่มๆนะครับ กางขาได้ เยอะพอสมควรแต่ว่าก็ติดติดไอ้ชายเสื้อเนี่ยครับ เข่า double joint เหมือนกับตัวอื่น เดี๋ยวลองยกไปข้างหน้า ยกไปข้างหน้าก็ ก็ติดไอ้ชายเสื้อเนี่ยอยู่ดีทำให้ยกไม่ค่อยได้ บูทหมุนได้ โอเค ผ่าน เข่า double joint ข้อเท้าเหมือนกับแบทแมนนะ ก็คือเป็นบอลแล้วก็ ขึ้นลงม้วนได้ จบแล้วสำหรับ Green Arrow เดี๋ยวให้เรามันลองถือไหม แต่ว่าผมรู้สึกว่าอ๋อเอาตัวนี้ข้อมือถอดง่ายกว่าที่คิดนะครับ ก็ลองใส่เลยแล้วกัน อันนี้มือขวา ก็คือมันให้มาเป็นมือกำหมดเลยครับ เราต้องถอด เออ อันนี้ถอดง่ายเขายังชั่วหน่อย โอเค ก็ถือ ธนูด้วย อ่า อะไรนะ มือซ้ายแล้วก็ จับลูกดอกด้วยมือขวานะครับ ลอง อ้านิ้วถือดูก่อน โอเคได้แล้วนะครับ ก็คือไอ้ตรง ไอ้ตรงเดือยของธนูเนี่ยเอาไว้เอาไว้วางลูกศรนะครับ ตอนแรกก็นึกอยู่ว่าคืออะไรไม่ มันเป็นที่แท่นคล้ายๆเอาไว้วางลูกศรนะครับ โอเคเดี๋ยวลองโพสท่า ยิงธนูเลยนะครับ ดึงลูกธนูมาอันหนึ่ง ใส่เข้าไปที่ง่านิ้ว อ่า ได้แล้วก็ ก็วาง วาง แล้วก็ เอา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ก็คือมันจะมี มันจะมีนิ้วงอครับ แล้วก็เอานิ้ว เอาได้ไป เชือกไปเกี่ยวตรงนิ้วที่งอ แล้วก็ไอ้ตรงง่านิ้วก็เอาลูกศรมาเสียบ แค่นี้แล้วก็โพสท่ายิงธนูได้แล้ว ก็ประมาณอย่างนี้ครับ ก็ไว้ไปเล่นดูกันเองแล้วกันนะครับ ไอคอนซีรีส์หนึ่งตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้คือ Mister Miracle นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามีคนรู้จักเยอะหรือเปล่า เพราะว่า <laughs> ตอนมันออกมาเนี่ยมัน Miracle สมชื่อ คือผมไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะออกมานะครับ ตัวนี้เนี่ยค่าย ดี ซี Direct เนี่ยออกมาครั้งแรกเมื่อปี สองพัน นะครับ ก็เป็นแพ็คสามตัว แล้วออกแพ็คเดี่ยวใน ในชื่อ New God Series นะครับ New God Series ของ Jack Kirby นะครับ ก็หน้าตาเป็นนี้ครับ อันนี้ของปี สองพันแปด นะครับ Jack Kirby นะครับ เป็นตำนานนักวาด ไอ้ตัวนี้เนี่ย ก็เป็นฮีโร่ที่จริงๆไม่น่าเรียกฮีโร่ก็เป็นพวก New God นะที่ มีความสามารถคือแกเก่งในด้านหลบหนีมาก ในเรื่องเนี่ย แกจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ ทุกเรื่องที่มีแกปรากฏตัวอยู่ในเรื่องเนี่ยคือแกจะโดนจับ และแกก็โชว์เทคนิคว่าเอ๊ะหนีออกมาได้แล้วนะ แล้วหนีแทบตายเลยเสื้อผ้า ขาดเลยเนี่ยโซมาหาพวกฮีโร่ได้เนี่ยนี่อันนี้คือจบบทมาแล้วนี่นี่คือสกอตฟรีหรือว่า Mister Miracle เนี่ยบทมันมีแค่นี้ผมก็ <laughs> ยังงงมันยังอุตส่าห์ทำออกมานะครับ ทีนี้มาดูเลยแล้วกันเซลล์เขาเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีมือแถมสองมือเป็นมือแบนะครับมืออ้ามือแบ แล้วก็มีอะไรไม่รู้อ๋อเป็นฐาน ฐานเหยียบ ติดที่เท้าสองอันสีเหลือง อันนี้ Mother Box นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ มาดู ตัวอย่างเลย มือเหมือนเดิมก็เป็นมือแบ สองมือ ต่อมาก็เป็น ฐาน เป็นสีเหลืองๆอันนี้หมุนได้ด้วยนะเหมือนเป็นโรลเลอร์เบด <laughs> ใช่หรือเปล่าอันนี้อันนี้มั่วเอานะครับยังไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เหมือนกันเลยเป็นจุกที่เท้าแล้วก็ติดโรลเลอร์เบด อันนี้ Mother Box Mother Box เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆคอมพิวเตอร์อัจฉริยะของพวก New God นะครับ ก็คืออ่าเผื่อคนไม่รู้นะครับ New God ก็จะอยู่ในซีรีส์ซูเปอร์แมนนะครับก็คือจากไอ้ Multiverse เนี่ยก่อนที่จะเกิด Multiverse เนี่ยก็จะมี พวกพระเจ้าเก่านะครับแล้วก็พวกพระเจ้าใหม่ก็มา มันมาปฏิวัติแล้วก็ดูดพลังก็กลายเป็นพระเจ้าใหม่ โลกทั้งสองโดนแบ่งเป็นสองส่วนก็คือ ฝ่ายเทพฝ่ายแสงเนี่ยก็จะไปอยู่เป็น New Genesis ส่วนฝ่าย มืดเนี่ยก็จะไปอยู่ฝ่าย Darkseid นะครับส่วนสกอตฟรีเนี่ยก็จะเป็นลูกของ Darkseid ที่ส่งไปอยู่กับอะไรนะอยู่กับฝ่าย New Genesis เพื่อแกแกแลกลูกกันนะครับก็จะได้เป็นส่วนที่สัญญาสงบศึก ส่วนไอ้ Mother Box เนี่ยก็คือ คล้ายๆจาวิทของพวกโทนี่นะก็เป็นเหมือนอุปกรณ์อเนกประสงค์ แต่หลักๆเนี่ยมันคือใช้ในการเปิด boom tube warp ไปโลกต่างๆได้ก็คือเนี่ย ปึ้งเปิดประตูมิติปุ๊บก็จะไปไหนก็ไปได้นะคือ New God มีทุกตัวนะครับ ต่อมามาดู figure อันนี้ figure นะครับ figure body เหมือนกันทุกตัวนะครับมาดู soft อ่าผ้าคลุมเป็น soft นะครับ soft ไปถึงปกคอเลยนะครับ อันนี้บ่าโดนยกขึ้นมา ผ้าคลุมโดนยกขึ้นมาตรงไหล่ หัว อ่า หมุนได้ พยักหน้าแต่แข็งๆเหมือนกันข้อแข็ง พยักหน้าไม่ค่อยได้ได้นิดหน่อยโอเคน่าจะคล้ายๆกับตัวเดดแมน คือผมรู้สึกว่าหัวมันขยับกันไม่ค่อยได้สักตัวเลยนะครับขยับได้น้อยนะครับ ไหล่เป็นบอลกลางได้หมุนได้ ศอก double joint เหมือนกันหมดเพราะ body เดียวกัน หมุนใต้ หน้าอกได้เท่าๆกัน งอท้องได้เยอะเหมือนกันทุกตัวนะครับ ขาก็กางได้เหมือนกันทุกตัวเพราะดูแล้ว body เดียวกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือมา paint เอา เข่า double joint ข้อเท้างอหน้าหลังหมุนได้ จบแล้วสำหรับตัวปกติเดี๋ยวลอง ติด ไอเนี่ย ที่ขา มัน <laughs> เป็นพวกโรลเลอร์เบลดของเทพเจ้าหรือเปล่า สีเหลืองๆได้แล้วนะครับ จบก็ไว้ยืน ผมยังไม่เห็นตัวไหนแถมฐานที่เท้ามาเลยนะมีมีตัวนี้ตัวแรกที่แถม อย่างนี้มานะ จบแล้วนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นฝาแฝดกับวิชั่นนะมันก็มันก็คล้ายกันมากเหมือนเหมือนสีกลับกันเฉยๆ เป็นสีเขียวเหลืองอันนี้เป็น แดงเขียวนะครับ